เสนอข่าวโดยสำนักข่าว INN
สวัสดีค่ะ 8:01 น.มาติดตามข่าวกับดิฉันจิตติมาคงชงจากสำนักข่าว INN ค่ะ
ชีวิตวิถีใหม่หยุดเชื้อเพื่อชาติ
นายกรัฐมนตรีลงพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษวันนี้ค่ะพบปะประชาชนนะคะขณะบอกว่ายังไม่เห็นข่าว4กุมารลาออกค่ะเพราะยังไม่เข้าทำเนียบรัฐบาล พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมค่ะวันนี้ให้สัมภาษณ์ก่อนการลงพื้นที่ปฏิบัติภารกิจที่จังหวัดศรีสะเกษนะคะถึงเรื่องการปรับคณะรัฐมนตรีภายหลังการลาออกยกทีมเศรษฐกิจของนายสมคิดจาตุศรีพิทักษ์รองนายกรัฐมนตรีค่ะโดยบอกว่ายังไม่เห็นข่าวและไม่ทราบเรื่องการลาออกของ4รัฐมนตรีเนื่องจากยังไม่ได้เดินทางเข้าทำเนียบรัฐบาลพร้อมยกมือปฏิเสธถึงการตอบคำถามนะคะการร่วมอวยพรวันครบรอบวันคล้ายวันเกิดของนายสมคิดเมื่อวานนี้ขณะที่พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาค่ะก็ได้เพียงแค่ยิ้มและไม่พูดอะไรเลยค่ะก่อนเดินเข้าไปภายในห้องรับรองในทันทีทางนี้มีรายงานนะคะว่านายอุตตมะสาวนายนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนายสนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนายสุวิทย์เมสินทรีย์รัฐมนตรีว่าการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมนายกอบศักดิ์ภูตระกูลรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีค่ะเตรียมจะยื่นใบลาออกจากตำแหน่งต่อนายกรัฐมนตรีนะคะผ่านทางนายดิษทัศน์โหตรกิจเลขาธิการนายกรัฐมนตรีในเวลาประมาณ 9 นาฬิกานี้ที่ตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาลค่ะ ส่วนภารกิจของนายกรัฐมนตรีในวันนี้นะคะจะมีการตรวจเยี่ยมการปรับวิถีชีวิตชาวศรีสะเกษภายใต้มาตรฐานใหม่ New Normal ค่ะและการพัฒนาเศรษฐกิจของพื้นที่ผ่านการเยี่ยมชมวิถีเกษตรกรแบบครบวงจรที่สวนทุเรียนทับทิมนะคะอำเภอกันทราลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษมีการพบปะเกษตรกรกลุ่มรุ่นใหม่กันทราลักษณ์นะคะหรือ YSF ค่ะกลุ่มนักธุรกิจรุ่นใหม่เพื่อพัฒนาเครือข่ายสมาชิกและธุรกิจเกี่ยวกับการบริหารจัดการเกษตรแบบครบวงจรอย่างยั่งยืนด้วยส่วนช่วงบ่ายค่ะนายกรัฐมนตรีจะตรวจเยี่ยมการพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอนภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 ที่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนที่บ้านหนองใหญ่อำเภอกันทรารักษ์จังหวัดศรีสะเกษตรวจเยี่ยมการพัฒนาเชิงพื้นที่นะคะด้วยโครงการบวรบ้านวัดโรงเรียนที่วัดสำโรงเกียรติที่ตำบลบักดองอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษและก็เดินทางกลับกรุงเทพมหานครค่ะ ไปดูต่อกันที่ประเด็นไพบูลย์ค่ะลุ้นนะคะเรื่องการเลื่อนญัตติถอดถอนเสรีพิศุทธ์พ้นจากประธานกรรมาธิการและก็ไม่รู้ว่าฝ่ายค้านโวยเรื่องของสัดส่วน นายไพบูลย์นิติตะวันค่ะสสบัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐในฐานะคณะกรรมาธิการป้องกันและปราบปรามการทุจริตมิชอบสภาผู้แทนราษฎรหรือกรรมาธิการปปช.ค่ะเปิดเผยกับสำนักข่าว INN ถึงความคืบหน้าการเสนอขอเลื่อนญัตติถอดถอนพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวทหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยออกจากการเป็นประธานคณะกรรมาธิการป้องกันและปราบปรามการทุจริตมิชอบสภาผู้แทนราษฎรขึ้นมาพิจารณาก่อนโดยบอกว่าตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการพิจารณาว่าจะเลื่อนญัตติหรือไม่อย่างไรค่ะซึ่งการขอเลื่อนญัตติได้ดำเนินการตามข้อบังคับการประชุมที่ 54 วงเล็บ 2 คือขอเปลี่ยนแปลงวาระการประชุมซึ่งสามารถทำได้แน่นอนอยู่แล้วแต่จะพิจารณาเลื่อนญัตติขึ้นมาเป็นวันเวลาใดนั้นยังไม่ทราบส่วนจะสามารถถอดถอนพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ออกจากการเป็นประธานคณะกรรมาธิการได้หรือไม่นั้นก็ยังไม่สามารถบอกได้แต่ตอนนี้ต้องรอให้มีการกำหนดเลื่อนญัตติขึ้นมาพิจารณาซะก่อนค่ะทางนี้เมื่อถามถึงกรณีที่กรรมาธิการซีกฝ่ายค้านทักท้วงนะคะเรื่องของสัดส่วนกรรมาธิการและการเสนอชื่อสสซีกรัฐบาลแทนตำแหน่งที่ว่างในคณะกรรมาธิการปปช.ค่ะโดยบอกว่าไม่ทราบถึงประเด็นดังกล่าวนะคะว่ามีความเป็นมาเป็นไปอย่างไรแต่ทุกอย่างก็เป็นไปตามข้อบังคับของสภาอยู่แล้วค่ะ ปิดท้ายกันที่สภาพอากาศค่ะสำหรับช่วงนี้ประเทศไทยมีฝนตกต่อเนื่องนะคะส่วนภาคตะวันออกฝนตกหนักที่สุด ขณะที่กรมอุตุนิยมวิทยาค่ะพยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้ยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามันและประเทศไทยประกอบกับลมมรสุมตะวัน ออกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะทำให้บริเวณดังกล่าวยังคงมีฝนตกต่อเนื่องกับฝนตกหนักในบางแห่งบริเวณภาคตะวันออกนะคะขอให้ประชาชนภาคตะวันออกระมัดระวังอันตรายจากฝนตกหนักด้วยกรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะวันนี้มีเมฆเป็นส่วนมากกับฝนฟ้าคะนอง40% ของพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด 25-26 องศาเซลเซียสและอุณหภูมิสูงสุด 33-36 องศาเซลเซียสค่ะ จบการเสนอข่าว 8:06 น.ค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN.